ยอมตายแทนผู้อื่นได้บุญหรือไม่ โยมทั้งหลาย ชีวิตนั้นเป็นของยาก เป็นของหายากยิ่งนัก พระพุทธองค์ตรัสว่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง โผล่ขึ้นจากทะเล มาพอดีกับห่วงไม้เล็กๆ ที่ลอยอยู่ นานๆ จึงจะเจอสักครั้งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ การสละชีวิตเพื่อผู้อื่นจึงมิใช่เรื่องเล็ก หากเกิดจากจิตเมตตา กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นภัย ยอมเสียสละตนเองโดยไม่หวังผลตอบแทน นี่แลเป็นกรรมที่ประกอบด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เป็นกุศล เป็นบุญ เป็นบารมี พระโพธิสัตว์ทั้งหลายในอดีต ยอมสละแม้ชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของสัตว์ทั้งหลาย เหล่านี้การสร้างบารมี เรียกว่า อุเปกขาบารมี เนกขัมมบารมี และชีวิตบารมี แต่ขณะเดียวกัน หากการยอมตายเกิดจากความเศร้า เบื่อหน่าย โลกไม่เป็นดั่งใจ อยากหลีกหนีปัญหา หรือยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน นั่นไม่ใช่ทางแห่งบุญ แต่เป็นความหลง เป็นโมหะ เป็นอกุศลกรรม ฉะนั้นไม่ใช่การตายที่ได้บุญ แต่เป็นเจตนาก่อนตายต่างหากที่เป็นเครื่องชี้วัดกรรม ขอให้ทุกท่านพิจารณาเถิด บุญกุศลไม่จำเป็นต้องใหญ่โตถึงชีวิต แค่เรามีเมตตาในใจ ช่วยเหลือผู้อื่นในทางที่เราทำได้ในแต่ละวัน นั่นก็เป็นบุญแล้ว สาธุ